สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
วิทยาโหรา
นะก็มานั่งคุยกัน
ค่ะสนับสนุนโดย
ท่านอาจารย์โอ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์และ สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์ค่ะ
นะ ติดต่อเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นรอบๆไปนะก็ นะก็ ได้เหมือนเดิมนะครับนะเราก็มา ให้ถามกันนะ นะตามแบบฉบับของเราเนี่ยครับนะอืม
สหใช่ไหม
อืม
สห
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อืมสหจริงๆ อืม มาครับนะ เดี๋ยวเขาแชร์ไปก่อนช้าหน่อยนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับอืม
โอ้โห
มาครับกดแชร์ออกไป อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ โอ้ รู้สึกแท็บเล็ตอันนี้สะใจมากเลยกล้องกล้อง กล้องนี่แบบอลังการงานสร้างจริงๆนะกดแชร์ออกไปครับ
วันจันทร์ส่งให้เหรอ
เออวันจันทร์
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
มันพรุ่งนี้เขาปิดอืม มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ นะ เก้าพัน เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
นะ
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่น
แชร์แล้วชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม เสียงเข้ามาเนี่ย
มาครับนะเข้ามากันได้ นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะเข้ามากันได้นะขอรับอืม
อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถามครับเข้ามากันได้นะขอรับนะ
คำถามค่ะ อยากรู้ว่า อ๋อตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ
อืมอืม อืม
ไม่ใช่ข้างๆนะ
มีสารพัดนะครับนะกล้องอาจารย์โอเนี่ยอย่าลืมครับเรามีเครื่องทั้งหมดประมาณสิบเครื่อง นะ นะ
<sighs>
เก้าสิบเก้าแชร์นะครับนะ อืม
นี่นี่
อืม นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์วันนี้เราก็จะมานั่งคุยกันเรื่อง
เรื่องอะไรคะ
จอมปลวก จอมปลวกประจำบ้านต่างๆนะ ทำไมถึงมีจอมปลวก
มีมีจอมปลวกแล้วก็คือ ไม้ก็จะถูกกัดกิน
ใช่ แต่ว่าเอาตรงๆเลยนะจอมปลวก
ทำลายไม่ได้ด้วย
ส่วนมากเขาเชื่อกันว่าวิญญาณเจ้าที่แถวนั้นจะอยู่ในจอมปลวกกัน นะ เขาเชื่อกันอย่างนั้นอ่ะ
พูดดิ
ในที่นี้เอ่อจอมปลวกต่างๆที่เขาพูดกันออกมานะ คือ ปัญหามันก็คือว่ามีคนเนี่ยแบบว่าไปทำอะไรทับจอมปลวกอะไรเงี้ยเวลาที่เราอ่ะจะไปรื้อเอาจอมปลวกออกเนี่ยจะต้องทำการ ดูฤกษ์ยามหานาทีแล้วก็ทำพิธีขอพลี พลีนี่คือตั้งเครื่องเส้นบวงสรวงนะฤกษ์วันต่างๆเพื่อให้การขอนั้นนะสมบูรณ์บางทีเนี่ยเราต้องดูนะ ต้องตั้งฤกษ์ถามว่าทำไมต้องต้องต้องตั้งฤกษ์เพราะปลวกเนี่ย ถ้าเป็นดินแบบปลวกทั่วไปนะ ดินแบบดินทรายไม่ดีมันจะร่วนซุยนะ <coughs> ดินปลวกเนี่ย ผมเคย
จอมปลวกใช่ไหม
เออเขาเขาชอบเอามาทำเครื่องรางของขลังกันเพราะว่ามันมีอาถรรพ์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนนะแต่ก็มีคนก็เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ถามว่าปลวกเนี่ยนอกจากปลวกแล้วเนี่ย
อืม อืม
เลขที่บ้านของเราเนี่ยมันมันมันก็ส่งเสริมเราแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะอุดมสมบูรณ์หรือไม่
ถามถามเรื่องจอมปลวกนิดนึงทำไมเขาถึงห้ามทำลายอะ
เขาว่าว่ามันมีเจ้าที่สถิตหรือมีเหมือนกับเป็นเหมือนกับเทวดาหรือหรือผีที่แบบว่าอยู่พื้นที่
สมมติสมมติว่าจะปลูกบ้านเนี่ยตรงนั้นน่ะจะต้องเอาจอมปลวกออกไปเนี่ยต้องทำพิธีอะไรไหมอาจารย์ทอม
ต้องทำพิธีต้องขอต้องขอเขาก่อน
เขาให้เหรอ
ให้เพียงแต่ว่าบอกว่าจะทำลายจอมปลวกทิ้งนะเดี๋ยวจะไปทำเป็นศาล เจ้าที่ให้ไปอยู่กับเจ้าที่แล้วกันง่ายสุด
อืม
นะคือทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยถ้าเราไม่ไม่เชื่อเนี่ยแล้วเราไปรื้อไปทำเองเนี่ยปัญหามันเกิดถามว่าเกิด
เพราะว่าเคยเห็นในทีวีไงเป็นเรื่องผีอาจารย์ทอม คนเขาจะทำโรงงานที่ตรงที่ตรงนั้นน่ะแล้วคราวนี้มีจอมปลวกอยู่เสร็จแล้วก็มีคนเตือนว่าเออที่เนี่ยอย่าทำโรงงานโรงงานเลย
อืม
ก็ก็แบบว่าไม่เชื่อคนจะทำโรงงานเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเอาไม้ไปตีตีตีที่จอมปลวกอ่ะพังหมดเลย
อืม
แล้วเขาก็ปลูกเอ่อโรงงานขึ้นมาแล้วเขาก็บริหาร
อืม
ปรากฏว่ามีคนตายเยอะแยะเลย
อืม
แล้วเขาก็เป็นเขาก็ตายตายเป็นเจ้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม เขามีความเชื่อกันว่าปลวกเนี่ยจอมปลวกเนี่ยมันเป็นที่เหมือนกับที่สิงสถิตผีพื้นที่ผีพื้นที่หมายถึงอะไรที่ตายแถบละแวกนั้นทั้งหมดน่ะก็จะสถิตอยู่ตรงนั้นเขาเชื่อกันอย่างนี้นะหรือว่าปู่ย่าตายายที่แบบแก่ๆแล้วแกไม่ยุไม่รู้จะอยู่ไหนอ่ะก็มีเมื่อก่อนเนี่ยหลังบ้านผมอะนะที่เมืองที่ที่บ้านนอกอะนะ
อืม
จอมปลวกใหญ่ประมาณ น่าจะสูงประมาณเท่าแขนผมอะ สูงสูงขึ้นมาสูงมากเลย
เท่าแขน
อืมต้นตะขบเกาะต้นตะขบขึ้นมาสูงมากเท่าที่รู้อะสูงขึ้นมาไม่มันน่าจะยาวยาวยาวประมาณ
เมตรป่ะ
เมตรครึ่งเมตรหกสิบ ใหญ่เท่าคนน่ะแหละเกือบเท่าคนน่ะแต่ว่ามันเป็นเหมือนดิน
อืม ถ้าเมตรหกสิบก็เท่าโอเลยโอสูงร้อยหกสิบเอ็ด
ดินสูงขึ้นมา ใช่นะประมาณนั้นเลยแล้ว
อืม
แล้วจะมีต้นตะขบขึ้นแล้วข้างหลังนั้นน่ะผมเห็นนะข้าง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 จอมปลวกอ่ะเขาทำศาลสองศาลที่มันติดกับพื้นไว้
อืม
มีอีกศาลหนึ่งศาลตายายอีกศาลหนึ่งเป็นก็ตายายเหมือนกันแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำสองศาล
อืม
หรืออาจจะอยู่กันสี่สี่องค์ก็ได้นะแต่ก็ว่ากันเวลาเขาจะทำพิธีบวงสรวงบอกกล่าวอะไรเนี่ยเขาจะเอาเครื่องไหว้ไปวางตรงนั้นแล้วจุดธูป นะจุดธูปห้าดอก
กี่กี่ดอกห้าดอก
เขาว่าเขาเชื่อกันว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็นับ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 จอมปลวกนั้นนะเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษในอดีตอะไรเงี้ยนับเป็นอย่างนั้นนะอืมเห็นเขาไหว้กันห้าดอก
หอมอะไรนะ
เห็นเขาไหว้กันห้าดอกนะพอไหว้ห้าดอกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่านับเป็นครูบาอาจารย์ประเภทหนึ่งที่อยู่กับพวกเรามาถามความรู้สึกว่า คนที่แบบว่าทำไม่ถูกชอบไปลื้อไปทำอะไรเงี้ยมันเสีย
ไปทุบไปตี
เออมันเสียเพราะฉะนั้นอ่ะก่อนจะทุบจะตีอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องขอก่อนว่าถ้าไม่ขอเนี่ย มันเหมือนกับมีอะไรเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะแย่เพราะว่าดินจอมปลวกนะที่ผมสังเกตดูนะเขาบอกว่าเจ็ดจอมปลวกเจ็ดท่าเจ็ดสักเวลาทำเอามาทำเครื่องรางของขลังเนี่ยปั้นเป็นรูปหัวฤาษีปั้นเป็นรูปหุ่นพระฤาษีอย่างเงี้ยแต่ฤาษีสมัยโบราณเนี่ยเอาตรงๆเลยนะเขาใช้ดินเจ็ดป่าช้า
อืม ค่ะ
ดินดินดินที่ฝังคนจริงๆอ่ะเอาเอามาไอ้นี่เอามาปั้นขึ้นเป็นคน โอ้ย น่ากลัวนะตอนแรกๆอะนะก็เราคิดในใจแต่อ๋อพอได้ศึกษาอะไรจนเข้าใจแล้วมันอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้อะไรแต่เป็นไปตามกฎตามเกณฑ์นะอืม
แล้วอย่างนี้คือแสดงว่าจอมปลวกนี่ทำลายได้
มันมันก็สุดแล้วแต่คนคิดอะนะแต่ทำทำลายได้แต่ว่าต้องขอก่อนหรือบอกก่อนหรือบอกกล่าวก่อน
บอกกล่าวแล้วเขาไม่ให้ได้นะอาจารย์ครับมีไหม หรือว่าต้องบอกกล่าวแล้วเขาให้เลย
ส่วนใหญ่ต้องบอกกล่าวถ้าบอกกล่าวเหมือนเหมือนผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เรามีอะไรเราไปบอกแกจุดธูปบอกเงี้ยแล้วบอกเนี่ย
เพราะว่าคือผ่านมากับตัวเองนะอาจารย์เขาบางทีเนี่ย
เรา
ที่ดินน่ะเขาหวงอ่ะ
อืม
ให้คนไปทำพิธีกี่คนกี่คนเขาก็ขายไม่ได้
มันมันมีมันมีส่วนใหญ่จะเป็นที่แบบ
อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ป่าช้า ส่วนใหญ่ที่เจอเจอมานะ
อืม
ที่แบบนั้นส่วนใหญ่เป็นที่ป่าช้าที่ป่าช้าเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากให้ใครอยู่เพราะว่าปัญหามันก็คือมันอยู่หลายดวงวิญญาณนะอ่ะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะ พอเวลาใกล้หมดนี่ผมก็ไปแล้วนะอ่ะนะติดต่อนะครับนะดูดวงนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่นะ Facebook ครับนะโอ สิริกรอภิรัตน์อ่ะมา โอสินะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมก็ตามนี้ครับอ่ะมามีคนถามเข้ามา
พอจะออกแล้วมีคนถามค่ะ
อ่ะเข้ามา
ปูสามสิบเจ็ดการงานจะทำที่เดิมหรือต้องย้ายคะจะได้ย้ายไหม
อยู่ที่เดิมครับไพ่ว่ากันนะอยู่ที่เดิมนะเอาไปต่อครับ
เออ แชร์แล้วก้อยหนูจะท้องไหมคะ
ไม่ดูครับเรื่องท้องเราไม่ดูอ่ะข้ามไปเลยครับ
กบค่ะเอาถามเรื่องอื่นนะถามเรื่องอื่นมาได้นะคะ
อืม
กบครับสี่สิบสี่วันที่หนึ่งนี้มีโชคลาภไหมครับ
ไม่มีนะมันไม่ไม่เห็นเหรียญผมก็บอกว่าไม่มีไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
นะเรื่องท้องเราไม่ดูนะครับ
ไม่แน่นอนบอกไม่ได้คือห้าสิบห้าสิบนะคะ
อืม
ห้าสิบห้าสิบว่าจะได้หรือจะไม่ได้นะคะไม่แน่นอนเลย นะคะดวง
อืม อ่ะ ไปแล้วนะครับนะโดยมีอาจารย์
เก้ยอ่ะเก้ยจะถามไหมอ่ะ
อืม
หนูจะท้องไหมคะเนี่ย
คือเราไม่ดูเรื่องท้องอะนะอืมถ้าท้องคุณต้อง มาไปไปเอ็กซเรย์กับหมอหรือไปอัลตราซาวด์กับหมอเอา
เขาเขาเรียกว่า
ไปตรวจเอานะ
เขาเรียกว่าตรวจปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วอ่ะเอาที่ตรวจมาตรวจถามอาถาม
อืม อาถามอะไรล่ะ อืม
ใช่แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
ตั้งคำถามมาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ คือคำถามท้องเราไม่ดูอยู่แล้วถ้าจะถามก็ถามแต่ถ้าไม่ไม่ถามเราก็จะไปละไปแล้วนะอ่ะมีใครถามอะไรเข้ามาไหม
เขาจะถามอ่ะ
อืมไปแล้วครับ